โอเคครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กันอีกครั้งในเกม House Flipper นะฮะ ซึ่ง part ที่แล้วเรียกชื่อผิดไปก็ขออภัยด้วย วันนี้ก็กลับมาอยู่กันในบ้านที่ได้เปลี่ยนโฉม ซึ่งดูดีขึ้นกว่า part ที่แล้วจากรังโจรนะฮะ นี่ติดแอร์ด้วย ซึ่งเราได้เปลี่ยนทั้งห้องน้ำ นี่จะพาไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำเปลี่ยนกระจก นี่ตู้ซื้อเครื่องซักผ้าใหม่ด้วย โอเค วันนี้มี quest ให้ทำอยู่ประมาณ 4 quest ที่ทำได้ก็มีแค่ 1 อัน เพราะว่าเหรียญทองด้านบนไม่พอ ใช้ 30 มี 34 แลกกัน อันที่ 3 มันใช้ 60 งั้นก็ไปเริ่มอันนี้ก่อนแล้วกัน ของตาแก่หัวงอก มีตาแก่มีเคราป่ะ รอ เสียงอาจจะเบาๆนะฮะ ซึ่งอัดคลิปก็ดึกมากแล้ว ก็ช่างเหอะ ทำงาน นี่ เก็บขยะไม่ใช่ยกโซฟา เก็บมันขึ้นมา นั่นไงกูว่าละ quest ซึ่งผมแอบไปเล่นนอกรอบมานะ อาจจะสังเกตเงินว่ามันมีตั้ง 100,000 กว่าบาท ซึ่งจริงๆมันมี 150,000 นะ ผมก็ไปเล่นนอกรอบแล้วก็ใช้ในการตกแต่งบ้านมานั่นแหละ ก็เลยเหลือจากการตกแต่งแค่แสนกว่า ผมลืมบอกไป ซึ่งผมไปเล่นนอกรอบมา ผมไป up skill ต่างๆ นี่ หยิบของได้เร็วขึ้น 100% นี่แหละฮะ ซึ่งผมไป up มาบางอันก็ up เต็มแล้วอย่าง skill ที่เอาไว้หยิบจับเก็บขยะพวกนี้จะได้ไวขึ้น ซึ่ง skill อื่นก็อาจจะตามมาทีหลัง ก็หลังจากนี้ก็เก็บตังสีทองนั้นไว้ก่อน เอาไว้ทำใน quest ต่างๆ เหลือคราบตรงไหนอีกอันนึง ซ่อนอยู่ไหนวะ อ้อ แอบอยู่หลืบ ไม่เห็นขอโทษ เปลี่ยนผนัง เป็นอะไร Ocean Wave Ocean Wave อยู่ไหนเนาะ Ocean Wave นี่ไง นี่เปลี่ยนไปฟืบนี่ไวขึ้น โอ้โห โอ้ไวไว งานไวครับจังหวะนี้ปึ๊บ ฟึบฟึบนี่ มันไวอะ มันทำไวอะไรอะไรก็ดูไวไปหมดเนาะ เนี่ย แป๊บๆก็ห้องนี้ก็จะเสร็จละ ตรงไหนอีก นี่ ไม่ได้เปลี่ยน ตรงไหนอีกหนึ่งอัน หนึ่งอัน นอ ชอบอยู่ตรงขอบนะ ซื้อตู้เย็น นี่ ซื้อมา กับหัว ติดที่เดิม โอ้ได้เหรียญมาเพิ่มด้วย เรียบร้อย ไปไหน ฮะ อ๋อ กูซื้อผิด ต้องขาย แล้วก็เสียไอ้เพชรนั่นไปด้วยเสร็จแล้ว ไปห้องนี้ต่อ เก็บ โหห้องน้ำสีชมพูชมพู ไม่ใช่ชมพูดิสีม่วง ชมพูเชี่ยอะไรนี่สีม่วงต่างหาก ตรงไหนอีกวะ อ๋อตรงนี้ เรียบร้อยเปลี่ยนพื้น เป็นเชดนี่ ฮะเปลี่ยน โอ้มันไวดี เปลี่ยนอะไรดูไวไปหมดไม่ เรียบร้อย อ๋อให้เปลี่ยน เป็น นี่ใช่ไหม ไม่รู้โง่ภาษาอังกฤษ ซื้อต้นอะไรนี่กระบองเพชรที่มันมี2อัน ให้ฉันตั้งไว้ตรงไหนเครื่องซักผ้าเนาะ ไว้ตรงนี้ดิหน้าต่าง นี่เรียบร้อยแล้ว ห้องนี้ ปิดให้ด้วย ห้องไหนนะห้องนี้ต่อ โอ้ ห้องนอน โต๊ะคอมด้วยนั่งได้ไหมนี่ เล่นเกมแม่ง อาจจะไม่ค่อยพูดนะฮะเสียงอาจจะดูเบาบ้างเพราะว่ามันก็ดึกแล้วเนาะก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปอะไรลงช่องด้วย คลิปอาจจะลงไม่ตรงเวลาบ้างเป็นครั้งเป็นคราว เพราะว่า บางครั้งก็ได้ทำคลิปบ้างไม่ได้ทำบ้าง ช่วงที่ทำก็อาจจะ เฮ้ยตกใจช่วงที่ทำก็อาจจะเป็นเวลาดึก พอดึกปุ๊บ เวลาพูดเสียงก็อาจจะเบา บางครั้งได้ทำเวลาตอนเช้า ก็ดีไปอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งก็ได้พูดเสียงดังได้ตอนกลางคืนมัน เสียงดังไม่ค่อยได้ไงเพราะว่าครอบครัวผมก็ ต้องนอน ส่วนผมก็ทำคลิป ให้พวกคุณดู ซึ่งมัน เขาเรียกว่าไงมันก็ ลำบากแหละ ทั้งทำคลิปตอนกลางคืน ตอนเช้าจะทำก็ได้ตอนเช้าอะแต่กลัวว่า เสียงพวกเสียงรบกวนมันจะเข้ามาด้านใน อาจจะดูบ่นๆหน่อยนะ เพราะว่ามันก็จำเป็นต้องพูดแหละ ถ้าไม่พูดเดี๋ยวก็หาว่าคลิปลงไม่ตรงเวลาบ้างอะไรบ้าง ซึ่งคลิปอาจจะดู ไม่สนุกเพราะว่าเสียงมันก็เบาอะเนาะ ก็ทำด้วยใจรัก ก็ทำด้วยใจรักแหละ แต่แค่ว่ามันไม่ว่าง ตอนเช้า เพราะว่าถ้าจะทำตอนเช้าก็กลัวท่านผู้ชมจะว่าเนาะ ก็เห็นใจผมด้วยแล้วกัน แล้วมันให้เคลียร์ขยะตรงไหนวะอีกครั้ง อีกอันหนึ่ง มันอยู่ไหน อันเดียวเหรอ ขยะอันเดียวอยู่ไหน แค่อันเดียว โอ้โห ตามหาอีกแล้วฮะ ฮะ อ๋อ เคลียร์ จุดสกปรก อยู่ตรงไหน อ๋อ อยู่ตรงพื้น ไม่เห็น เรียบร้อย เรียบร้อยละ ซึ่งกว่าจะได้ตังมาในเกมเนี่ยนะ กว่าจะได้ตังมาแต่ละบาทนี่โอ้โห คือต้องใช้เวลาเนี่ย อย่างไอเนี่ย คือต้องใช้ 4 ชั่วโมง กว่าจะได้มา 28,000 ซึ่งทำเกือบ ทำเยอะมาก อันนี้ต้องใช้ 50 นี่ใช้ 60 นี่ใช้ 60 โอ้ มีแค่ 24 ไปทำนี่ก่อนแล้วกัน อันนี้ ห้องนี้อาจจะ เล็ก นี่ เล็กนิดเดียว ทำไม่มาก ปึ๊บปึ๊บ เก็บขยะยาวๆ หลังจากที่จบคลิปนี้ไปก็อาจจะไปนั่ง เล่นอีกสักนิดสักหน่อยให้มีเหรียญทองมากขึ้นก็ จากนั้นก็ เก็บไว้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบ ขาย นาฬิกา แบบชามือ โอเค เช็ดกระจกสี่จังหวะนี้ เรียบร้อย เช็ดกระจก เช็ดกระจก เรียบร้อย หลังจากที่ ลองเล่นแบบไปเปิดเซิร์ฟ มันมีให้สร้างหลายเซิร์ฟมากไอเกมเนี่ย ซึ่ง ไปเปิดเซิร์ฟเล่นใหม่อีกรอบหนึ่ง โห ไม่ถนัดกับการที่ใช้เวลาในการขัดถูนานมาก มันเสียเวลาจุด เสียเวลามากๆเลย เวลาทำความสะอาดแต่ละอัน ซึ่งดีนะที่อัพ ที่เพิ่งรู้ว่ามันให้อัพ skill ได้ ถ้ามันไม่มีให้อัพเนี่ยโห น่าจะทรมานน่าดู ได้มาอีกแล้ว5 เหรียญ ก็ดี จะได้มีตังค์ใช้หน่อย อ่าฮะ ชึบ ตรงไหนอีกตรงนู้น ปาดเข้าไป เรียบร้อย เพ้นสีห้อง โอ้โห งานงอก แต่ไม่เป็นไร เราเพ้นสีเร็วอยู่ นี่ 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 อ้าว ไม่พอ จุ่มมา ปาด ฟืบ ใกล้จะเสร็จแล้ว นี่อีก อันเดียว โอเค ฮะ ด้านบนอีก เอ้ย เหลือแค่ด้านบน แล้วก็น่าจะได้ปูพื้นอีกรอบหนึ่ง ดูจากสภาพแล้วนะ แต่ด้านบนไม่น่าจะนาน แป๊บๆก็เสร็จ นี่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย แต่ว่าไวอยู่นะ ปึ๊บ นี่ โอเค
5 minutes later.
เสร็จสักทีห้องนี้ โอ้โห ต้องเปลี่ยนอีก โอเค เปลี่ยนก็เปลี่ยน นี่ ไม่ยาก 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 นี่ ฮึบฮึบ ออกนี่ โคตรไวเลย ฮึบฮึบ นี่ ด้านล่าง2อัน จึบจึบจึบ นี่ ตรงไหนอีก2อัน นี่ ด้านบนนี้กันหนึ่ง จุดสุดท้ายของห้องนี้ เปลี่ยนปลั๊ก เรียบร้อย เคลียร์ห้องนอนต่อ อันนี้คือห้องนอน โอ้โห เหมือนห้องนอนเราเลย ตอน part แรกๆอะ อันสุดท้ายอยู่ตรงนี้ อ๋อ ขาย ทั้งชั้นนี่แหละ เรียบร้อย ถู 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 ถูอีก เร็วกว่านี้ ต้องเร็วกว่านี้ ทำไมเจ้าถึงเว้นไว้นี่ เรียบร้อย ซ่อมปลั๊กไฟ เป็นทุกอย่าง ไปทั้งช่างไฟฟ้าทั้งพ่อบ้าน ตรงไหนอีกวะ ทีหนึ่งนี่ไง ทราบ ไปยันห้อง ห้องน้ำ โอ้โห สภาพห้องน้ำ ไม่ต่างกันเลย เรียบร้อย ขายแต่ละอัน ชิชชูอยู่2อัน ชิชชูอยู่ตรงนี้ โถอยู่ตรงนู้น สงสารยัง ต้องเอื้อมมือมาหยิบไกลแน่ๆ อีกอันเดียวอยู่ไหนวะ โอ้ย หลอดไฟอันดวงเล็กๆ เขียนต่างครับ นี่เรียบร้อย1บาน จึบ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  เรียบร้อย2บาน โถ ดูจากสภาพน่าจะได้ แปะปูนอีกรอบ ขัดก่อน ขัดก่อน ใกล้จะเสร็จแล้ว อีกนิดเดียว ชืบ คืบ เรียบร้อย ก็ปูนมา ฟึบ ปาดเข้าไป ที่เหลือก็แค่เปลี่ยน พวกนี้ให้มันเหมือนใหม่ซะ ไหนอีก ตรงนี้ เป็นหลอดไฟ2อัน โอเค แล้วก็อันสุดท้าย ไม่ใช่จะยก ก็บอกว่าไม่ใช่จะยก โอ้ นี่จะเปลี่ยนต่างหาก เรียบร้อย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับเกม House Flipper สำหรับ EP หน้าจะได้ไปเคลียร์บ้านไหนก็รอดูอีกทีนะฮะ จะพยายามเก็บเงินเก็บอะไรไปซื้อบ้านใหม่ บ้านนี้อาจจะทำไว้งี้แหละ เดี๋ยวมันมีให้ซื้อบ้านใหม่ด้วย ซึ่งไม่รู้ว่า น่าจะแพงอยู่แหละนี่ ต้องดูกันอีกทีครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ฮะ ไปเจอกันในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายครับ